สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีพ่อแม่น้อง FC ทุกท่านครับผม ครับ มาพบกันเช่นเคยครับผมยังอยู่ที่เดิมนะครับ ต่อจากคลิปของพระมหากลางป่าครับผม นะครับ ตอนนี้แอดจะอยู่ที่ กลางทุ่งนา <laughs> อยู่ที่กลางทุ่งนาครับผม <laughs> นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ครับนี่เด็กๆมานั่งมาเฝ้าอยู่นี่ครับ <laughs> นะครับ เมื่อกี้แอดก็ได้เห็นแนวทางของพระมหากลางป่าเพิ่นไปแล้วนะครับเนาะ คลิปนี้ครับ จะมาเว้ากันในส่วนของ เลขลับวงในครับผม เลขลับวงในนะครับก่อนหน้านี้นะครับลับวงในสายล่างครับ แอดกะนำเสนอผ่านทางช่องให้ได้รับชมรับฟังกันแล้ว นะครับ เลขลับวงในสายล่างที่ไหมานะครับ4หาง15 17แล้วก็92 93ครับผม นะครับ15 17แล้วก็92 93ครับเลขลับ วงในสายล่างนะครับบ่มีการเปลี่ยนแปลงครับยังบ่มีความเคลื่อนไหว ยังเป็น เลขชุดเดิมตัวเดิมนะครับ วงในสายล่างก็ถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้วครับผม แต่ว่าในส่วนของวงในสายบนครับ วงในสายบนตั้งแต่แอดนำเสนอลงผ่านทางช่องนี่ครับ2งวดแล้วครับ เลข บ่เข้า นะครับเลขบ่เข้า ตั้งแต่งวด ที่ออก789วงในสายบนนั้นให้มา798นะครับ ให้798ออก789นะครับ แล้วกา อันนั้นเข่า3ตัวครับเข่า3ตัว งวดต่อมาครับให้805ครับ ให้805ออก805ตรงๆครับ ให้805ออก805ตรงๆเลยนะครับ งวดต่อมาอีกครับ งวดต่อมาให้830นะครับ งวดเนี่ยครับ เป็นงวดที่หลุด นะครับให้830ออก093ครับ หลุดไป1แต้มครับ8ขึ้น1แต้มกลายเป็น9ครับ ขึ้น1แต้มกลายเป็น9 นะครับ ให้ว่า ในเลข3ตัวมีตัวหนึ่งที่เปลี่ยนไป นะครับ8เปลี่ยนเป็น9งวดต่อมาอีกครับผม งวดต่อมา ให้590ครับ สำหรับวงในสายบน นะครับ590นะครับ ปรากฏว่าออก196ครับผม หลุด2ตัวครับ เลข5ขึ้นแต้มหนึ่ง นะครับ ให้590ออก196ครับ เลข5ขึ้นแต้มหนึ่งเลข0ขึ้นแต้มหนึ่งคือกัน นะครับเป็น196ครับ นี่2งวดที่หลุดครับจะสังเกตว่า ขึ้น1แต้ม2ตัวครับ งวด ที่ให้830ออก093ขึ้น1แต้มแค่ตัวเดียว นะครับ ให้590ออก196ครับ ขึ้น1แต้ม2ตัวนะครับ ที่แอดนำมาเว้าลักษณะนี้ครับแอดกำลังจะวิเคราะห์สู่ฟังว่า เลขลับวงในสายบนนั้น บอคงที่ครับมีการเพิ่มแต้มครับ นะครับหลุด แต่อยู่ไกลๆครับ นะครับหลุดงวดแรกต้องมี1ตัวเพิ่มแต้ม หลุดงวด2มี1ตัวมี2ตัวที่เพิ่มแต้ม นะครับ5ขึ้นเป็น6 0ขึ้นเป็น1งวดวันที่17มกราคม2566ครับผม งวดนี้จะเป็นจังได นะครับ สำหรับตัวเลข ลับวงในสายบนที่ได้มางวดนี้ครับ639ครับผม นะครับ มาวิเคราะห์น้ำกันครับผม639งวดนี้จะขึ้นแต้มบอ นะครับ อย่าลืมว่า2งวดที่ผ่านมานี่ครับ ขึ้น1แต้ม1ตัว ขึ้น1แต้ม2ตัว งวดนี้เป็นไปได้บ่ที่จะขึ้น1แต้มหมดทั้ง3ตัว หรือว่าจะเข้าตรงๆหรือว่าจะขึ้น1แต้มตัวเดียวหรือว่าจะขึ้น1แต้ม2ตัว นี่แหละครับที่จะต้องวิเคราะห์ครับ แอดคิดว่าคนที่ได้ข้อมูลมาเนี่ย เขาหู้แหละว่าเป็นเลขตัวใด นะครับ เขาน่าจะหู้ว่าเป็นเลขตัวใดแต่ เวลาให้แนวทางมากครับ บ่กล้าที่จะให้ตรงๆ นะครับ639เลขชุดนี้เนี่ยเป็นเลขที่แอดฝันตั้งแต่งวดวันที่16ธันวาคม2565ฝันได้369นะครับ มาออกงวด16ธันวานั่น93แล้วก็มาออกงวด30ธันวา96หรือว่างวดนี้จะมาทั้ง3ตัวนะครับ ถ้ามาทั้ง3ตัวเนี่ย639เลขลับวงในสายบนนี่ครับ บ่ต้องขึ้นแต้มเลย นะครับ เอา ลองวิเคราะห์เบิ่งเนาะ ถ้าให้ แอดวิเคราะห์นะครับโดยส่วนตัวแล้วนี่ครับ คิดว่า งวดนี้ อาจจะมีขึ้นแต้ม1ตัว นะครับ สังเกต ว่าเลขตัวหน้านี่จะขึ้นตลอดเพราะฉะนั้น6เนี่ย น่าจะขึ้นเป็น7ครับ นะครับ6น่าจะขึ้นเป็น7ก็จะเป็น739นะครับ แอดคิดว่าน่าจะขึ้นตัวเดียว นะครับ ตัวที่1เนี่ยจะขึ้นตลอด2งวดที่ผ่านมานะครับแอดก็เลยมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็น739หรือ379นะครับนี่ในกรณีที่ขึ้นแต้มแค่1โตครับ ในกรณีที่ขึ้นแต้มแค่1โตเนาะ ก็จะเป็น739นะครับมีความเป็นไปได้ความเป็นไปได้ อันนี้คือโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวถ้า FC คิดเห็นเป็นจังไดนะครับ ลองเสนอความคิดเห็นมาครับ แอดคิดว่าเลขลับวงในสายบนเนี่ย ถ้าเรามาวิเคราะห์ดีๆนะครับ มีโอกาสที่จะได้3ตัวบนครับ3ตัวแตกเนาะ อ่ะอันนี้คือในกรณีที่ ขึ้นแต้มแค่1ตัวแอดเร่งไปที่6ครับจะขึ้นเป็น7แต่ถ้าในกรณีที่ ขึ้นแต้ม2ตัวครับ ถ้าขึ้นแต้ม2ตัวครับ6ขึ้นเป็น7 3ขึ้นเป็น4นะครับก็จะเป็น749ครับ ก็จะเป็น749นะครับอันนี้วิเคราะห์เข้าทางเจ้าของนิดนึงเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วมักเก้าครับ แต่ว่าศูนย์นี่มาแห้งคือกันครับบนนะครับแต่ว่าตัวที่มาแรงที่สุดตอนนี้แอดคิดว่าน่าจะเป็นเก้าครับ เลข9นี่มาแห้งสุดนะครับ ต่อรองลงมาจากนั้นอาจจะเป็นเลข0นะครับถ้าในกรณีที่9ยังอยู่นะครับ739 749นะครับ739 749นะครับ แต่ถ้า9ไม่มาครับ ถ้า9ไม่มา0จะมาแทน นะครับเปลี่ยน9เป็น0ขึ้นแต้มทั้ง3ตัวเลย นะครับก็จะเป็น740นะครับ จะเป็น740นี่คือขึ้นแต้มทั้ง3ตัวเลยครับผม นะครับ หลายสำนักให้0มานะครับ เพราะฉะนั้นระหว่าง9กับ0เนี่ย แอดคิดว่ามันจะมาแค่ตัวเดียว นะครับ ถ้า9มาจะเป็น739หรือ749นะครับแต่ถ้า0มา เนี่ยครับสำคัญแล้วบาดนี้ถ้า0มาครับ มามองกันที่ขึ้นแต้มเดียวก่อน ขึ้นแค่ตัวเดียวก่อน นะครับถ้า0มาเนี่ยจาก639 9ขึ้นแต้มกลายเป็น0ครับ จะเปลี่ยนเป็น630ครับ ซึ่งก็ไปเข้ากับเลขพ่อเสริฐครับ ไปเข้ากับเลขพ่อเสริฐเนาะ เลขพ่อเสริฐให้630มากครับผม อันนี้คือกรณีที่เก่ามากครับ และขึ้นแต้มแค่1ตัว นะครับ แต่ถ้าขึ้นแต้ม2ตัวครับ ขึ้นแต้ม2ตัว นะครับ มันจะกลายเป็น730ครับ นะครับมันจะกลายเป็น730นะครับ6ขึ้นเป็น7ครับ9ขึ้นเป็น0กลายเป็น730ครับ นี่คือกรณีที่ขึ้นแต้ม2ตัว แต่ถ้าขึ้นแต้มทั้ง3ตัวนี่ล่ะครับ <laughs> เพราะว่างวดที่2งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นแต้ม1ตัวก่อน แล้วหลังจากนั้นมาขึ้นแต้ม2ตัวนะครับ เป็นไปได้บ่ว่างวดนี้มันจะขึ้นแต้มทั้ง3ตัว นะครับถ้าขึ้นแต้มทั้ง3ตัวจะเป็นเลข740ทันทีครับ นะครับ740ทันทีเพราะฉะนั้น ถ้าเลขมา0เนี่ยมีโอกาสที่จะมา30และ40นะครับ ถ้าเลขมา9มีโอกาสที่จะมา39 49และ79 นะครับนี่คือวิเคราะห์ตามความคิดเห็นของแอดครับความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆครับผม นะครับวิเคราะห์จาก สถิติที่ผ่านๆมานะครับจาก ที่มองเห็น นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้า FC ท่านใดนะครับเนาะ มีความคิดเห็นต่างจากนี้หรือว่าคิดเห็นเป็นจังไดนะครับ ช่วยแสดงความคิดเห็นมาแน่ครับแบ่งปันกันครับผมนะครับแอดกับวิเคราะห์ให้ซ้ำนี้เนาะเดี๋ยวจังไดกะ คลิปต่อไปครับ ติดตามแนวทางของพ่อเซียนเหี่ยวเดี๋ยวจะเอามาประกอบกันครับผม แอดว่างวดนี้นี่มีแตกครับ มีแตกแหละบ่ฮู้ว่าจะแตก2ตัวหรือ3ตัว นะครับในส่วนของบนเนี่ยครับ เลขพ่อเซียนเหี่ยว งวดนี้แอดว่า บนนี่เข้าน่าจะมาครับเลขล็อกนี่ เนาะ เดี๋ยวจังไดก็รอติดตาม ตัวเลขของพ่อเซียนเหี่ยวมาประกอบกัน นะครับสำหรับคลิปนี้แอดฝากตอนไว้แค่นี้ครับผม เอา และสุดท้ายให้เป็นแนวทางนะครับเด้อ นะครับให้เป็นแนวทาง นะกับบ่ฮู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะ มันจะออกตัวไหนมันจะมาตัวไหนอันนี้ครับบ่มีผู้ใดฮู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังวิเคราะห์แล้วก็ใช้สติ ของเจ้าของนะครับวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ พิจารณาดีๆนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับผม นะครับลงทุนให้มีความพอดีนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เจ้าของสามารถยอมรับความเสี่ยงได้ นะครับ อย่าให้เป็นหนี้เป็นสินนะครับเด้อ นะครับ ลำบากถ้าเป็นหนี้เป็นสินครับ นะครับแอดเคยผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะครับ ระยะเวลาหนึ่ง นะครับก็ ผ่านมาได้ก็โล่งครับผม เอาจังไดกับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังมาน้ำกันครับผมจังไดก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านครับผมขอบคุณครับ